สวัสดีค่ะ พี่เล็กบุญยวีมีดีสุขสวัสดิ์นะคะ สมาชิก INDEEM รหัส เก้าศูนย์หกสี่สอง ค่ะ พี่เล็กอยู่กับครอบครัว INDEEM มาก็เกือบเกือบปีนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ประทับใจมากค่ะ ทำให้พี่มั่นใจเลยค่ะว่า INDEEM เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำเงินสร้างงานที่มั่นคงให้กับพี่ได้ และก็พี่สามารถรับเงินเกษียณเพื่อส่งต่อเป็นมรดกตกทอดไปสู่ครอบครัวของพี่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ โอกาสดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆคนที่เห็นโอกาสนะคะ ที่เห็นว่า INDEEM สามารถทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตเขาจากเดิมๆให้มาเป็นชีวิตใหม่ ให้เป็นครอบครัวที่มีความสุข มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา สามารถอยู่กับครอบครัวได้ อย่างมีความสุขนะคะ พี่ก็ยินดีที่จะแบ่งปันโอกาสนี้ให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็มี หลายๆคำถามนะคะว่าทำใน INDEEM แล้วเนี่ยทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ทำอย่างไรให้ มีรายได้เพื่อทำให้ตัวเองและชีวิต และครอบครัวได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คนที่ไม่มีประสบการณ์แบบพี่ไม่มีความรู้ในด้านบริษัทเครือข่าย หรือว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยยังสามารถทำได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ด้วยเครื่องมือที่ INDEEM มีให้ และก็เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือเป็นสูตรสำเร็จ จากคนสำเร็จที่เขาทำมาแล้ว และก็ประสบความสำเร็จให้เราเห็น ดังนั้นในเมื่อมีคนทำให้เราเห็นแล้วว่าเขาทำได้ เขาทำสำเร็จ แล้วทำไมเราถึงจะทำให้สำเร็จด้วยไม่ได้ จริงไหมคะ เรามาดูกันนะคะว่าสูตรที่ว่าคืออะไร สูตรที่ว่าก็คือสูตร หนึ่ง สอง สาม ง่ายไหมคะ สูตร บ้านๆ ธรรมดาธรรมดานี่เลยค่ะ แต่เป็นสูตรสำคัญของ INDEEM หนึ่ง สอง สาม คือ หนึ่ง เริ่ม สอง ทำ สาม ตามนะคะ เริ่มยังไง เริ่มก็คือคุณมีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยที่คุณไม่ต้องมีประสบการณ์ โดยที่คุณไม่ต้องมีความรู้ แต่เพียงแต่คุณเข้ามาเป็นผู้บริโภคสินค้าของ INDEEM โดยเลือกแพ็กเกจสินค้าที่คุณพอใจ ว่าคุณจะรับรายได้ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวัน สูงสุด หรือ สี่หมื่น บาทต่อวันสูงสุด คุณจะรับแบบไหนคะ ถ้าหากคุณเลือกสินค้าได้แล้ว เราก็มาต่อกันข้อที่สองนะคะ คือทำ ทำก็คือเมื่อคุณบริโภคสินค้าเรียบร้อย คุณก็เพียงแค่เข้ามาเรียนรู้วิธีการทำประชาสัมพันธ์ บอกต่อให้กับ คนเพียงเริ่มต้นสองคนขึ้นไปเท่านั้น เพราะว่าคุณ จะทำแบบไหนก็ได้ ทั้งทางออนไลน์และก็ทางออฟไลน์ เรามีทีมมืออาชีพ พี่ๆที่ปรึกษาเป็นมืออาชีพเนี่ยสอนคุณทำ พาคุณทำ พาคุณสร้างรายได้ จนกระทั่งคุณประสบความสำเร็จตลอดเส้นทางนะคะ คุณจะทำทั้งออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ไม่ว่ากัน เพราะเรามีมืออาชีพทั้งสองแบบให้กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ เข้ามาพัฒนาตัวเองกับพี่ๆ ผู้ที่เป็นมืออาชีพเหล่านี้ได้เลยตลอดเวลาด้วย เพราะเขาจะอยู่กับคุณตลอดเส้นทาง สาม มาถึงข้อที่สามแล้วนะคะ ข้อที่สามก็คือตาม ตามคนสองคนที่คุณไปประชาสัมพันธ์มา ให้เขาทำตามแบบเดียวกันกับคุณ ให้เขาไปส่งต่อ กับคนอีกสองคน ให้ทำเหมือนเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือการส่งต่อหรือว่าการบอกต่อประชาสัมพันธ์บอกต่อคนสองคนต่อไปต่อไปเนี่ย จากหนึ่งคนเป็นสองคน จากสองคนเป็นสี่คน จากสี่คนเป็นแปดคน เป็นสิบหกคน เป็นสามสิบสองคนเนี่ย ต่อไปเรื่อยๆ ไม่จำกัดชั้น เพราะฉะนั้นจะทำให้คุณสามารถรับรายได้ต่อวันสูงสุดตามที่คุณเลือกแพ็กเกจมา แล้วก็คุณสามารถที่จะมีรายได้เป็นเงินเกษียณ สามารถส่งต่อให้กับลูกกับหลานคุณได้ พร้อมกันนี้มันก็จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณเช่นเดียวกัน คุณก็จะมีอิสรภาพทางการเงิน คุณก็จะมีอิสรภาพทางเวลา เพื่อที่จะใช้เวลานั้น เวลาที่เหลือไปอยู่กับครอบครัวของคุณอย่างมีความสุข คุณเห็นไหมคะว่า INDEEM มีแค่สูตรง่ายๆแบบ